สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแจกสูตรนะครับ เทรด กำไร หนึ่งพันสองร้อย ดอลนะครับ ด้วยเทคนิคที่ทำซ้ำได้และโคตรง่ายใช้ได้กับทุกสินค้านะครับ เทรดยังไงอะไรไปดูได้เลย อ่ะ ก่อนอื่นนะครับก็ เราเนี่ย จะต้องมาที่หน้าจอของผมก่อนนะครับ หน้าจอออเดอร์ที่ผมเทรดก่อน ออเดอร์เนี้ยเป็นออเดอร์ที่ผมเนี่ยเข้า sell คู่เงินนะครับ จี บี พี ทับ ยู เอส ดี ใน Time Frame เอ็ม สิบห้า ครับ และ sell เนี่ยปลายไส้เลยครับทุกคน เอส แอล เนี่ย สองร้อยสิบแปด point แล้วก็ ที พี เนี่ยเก็บไป สี่ร้อยเจ็ดสิบ point ก็คือ สอง RR และ สอง RR นี้เนี่ยเล่นหลังข่าว ซี พี ไอ นะครับ เนาะก็เป็นออเดอร์ที่เข้าเงื่อนไขตามเทคนิคเลย จริงๆแล้วเนี่ยว่าจะ เอส แอล เนี่ยใกล้กว่านี้ด้วย แต่กลัวสะบัดช่วงนี้ตลาดสะบัดเยอะมาก และไม่พอนะครับออเดอร์นี้เนี่ยเป็นออเดอร์นะครับที่ผมเนี่ยได้มีการนะครับแจกเข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับอ่านี่ จี บี พี ยู เอส ดี นะหรือ จี ยู Sell Now นะนี่แล้วก็เป็นออเดอร์ที่ผมเนี่ยเข้าเข้าจริงเลยนะครับ ปลายไส้เลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยลงมา ที พี กำไรทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าได้มาจุกๆนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น นะ เกือบเกือบ ห้าหมื่น โดยประมาณนะครับ โดยอ่ะเทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับที่ผมใช้นะครับ ก็คือ Supply Fibonacci และก็ Rising Wedge นะครับ และก็ Rising Wedge นะครับ อ่ะ เรามาเรียงตัวอย่างหรือมาลองจัด Trading Setup ในการเข้าเทรดกันดูครับว่าอ่ะถ้าเราจะจัด Trade Setup เนี่ย เราจะจัดชุดเนี้ยอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า เทรนของคู่เนี้ย หรือเทรนของสินค้าที่เราเทรดเนี่ย มันเป็นเทรนอะไรอยู่ ยกตัวอย่างเช่น จี บี พี ทับ ยู เอส ดี เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย ภาพที่เราเห็นเนี่ยครับ มันคือเทรนขาลงถูกไหม เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ากราฟเป็นเทรนขาลงเนี่ย การหาจังหวะในการเด้ง sell เนี่ย มันจะดูมีความได้เปรียบมากกว่าจะหา จังหวะในการย่อ buy แต่แน่นอนถ้าเกิดว่ามันลงมาลึกแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะต้องดูด้วยเนี่ย ก็คือตัว Divergence เพราะราคาที่เราจะเข้าเทรดหรือช่วงเวลาที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย มันลงมาลึกมากเลยอ่ะอย่างเช่น จี ยู เนี่ย โอ้โห ลงมา ลึกแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มใกล้สู่เขตแดนที่อาจจะมีจังหวะในการกลับตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเลยคือระมัดระวังนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วยังไงต่อ พอเสร็จแล้วเนี่ย เรากลับมาที่ เอ็ม สิบห้า พอเราเริ่มเห็นว่าตลาดเนี่ย มันเป็นเทรนขาลง เราจะต้องหาจังหวะในการเข้า sell ละ เราจะต้องมาเช็คต่อว่า แล้ววิธีไหนที่เราจะเข้า sell ได้บ้าง ผมก็เริ่มจากการตีเส้น trend line ก่อนครับ เส้น trend line ในภาพนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่า บริเวณโซน trend line ชุดนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นบริเวณโซนที่ดูใช้ไม่ได้เนาะ เราก็เลยไปลองตั้งอีก trend line หนึ่ง อันเนี้ยเราจะเรียกว่า trend line ที่มันเป็นเส้นในการดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูในรูปแบบของ สาม ดี T-Dive นะครับ หรือว่าการดูแบบ Rising Wedge นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เราเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยราคาเนี่ยมีการ mark นะฮะ mark จุด อ่ะ เรา mark จุดกันก่อน mark จุดให้เห็นภาพว่า อ๋อ บริเวณโซนนี้เนี่ย มันเป็นจุด high หนึ่ง จุด high สอง นะครับ แล้วก็จุด high สาม นะฮะ อ่า นะฮะ แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อครับ เราก็จะดูว่า เฮ้ย บริเวณโซนเนี้ย มีจุดที่เป็น confluence ในการเข้าเทรดหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ออเดอร์นี้นะครับ เราก็กาง Fibo เลยฮะ พอเรากาง Fibo เนี่ย เราก็เห็นตัวเลขใช่ไหม ตัวเลขเนี้ยคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด บวกกับราคาเนี่ย เป็นลักษณะของการเกิด สาม ดี ผมก็เลยเปิด position sell นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ย sell เนี่ยผมจะ เอส แอล แค่นี้เลยครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ point แต่ว่าเผื่อๆไว้หน่อยนะครับ ก็เลย เอส แอล ประมาณ สองร้อย นะครับ และ ที พี เนี่ยก็อยู่ที่แนวรับ แน่นอนมันมีโอกาสที่จะหลุดต่อ เพราะมันเป็นเทรนขาลง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพเพิ่มเติมเนี่ย ใน time frame สัก สี่ ชั่วโมงก็ได้ ราคาเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่โซน คิว เอ็ม หรือโซนที่เป็นแนวรับของมันแล้ว เพราะนั้นเนี่ยผมว่ามันจะดูอันตรายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าผมจะเข้าแล้วถือยาว เพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งใน Trading Setup ที่อ่ะเราประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ย เราคิดว่ามันคงเหมาะกับการเล่นในลักษณะของ Day Trading แล้วก็เทรดระยะสั้นมากกว่า แล้วก็เป็นออเดอร์ที่ใช้ใช้ได้ง่ายด้วยนะครับ Sto ก็ overbought ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นออเดอร์ที่ดีไม่ยาก และก็สามารถทำเงินได้และทำซ้ำได้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง EarthETC นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ